โอ้ไม่มีไอเนี้ยขาตั้งอะยังไม่ได้ซื้อเลยแต่ฉันจะให้เธอเห็น ว่าฉันคุกอยู่เนี่ยเออฉันก็คุกอยู่ โอเคไหมโอเคไหม ได้ไหมได้ไหม
วันนี้พี่จะมาแจกสูตรนะคะทำขนมนะคะมันจะเป็นโยเกิร์ตตีกับ ไอตัวชีสฟิลาเดลเฟียเนาะใส่มะนาวและนี่คือตัวตัวฐาน เนี่ยแหละคือพี่อยากจะทำไปถวายพระที่วัด ก็มันก็ไม่มีอะไรมากเนาะแต่ว่าถ้าเดิมเดิมทีอ่ะพี่จะใช้ไอฐานแครกเกอร์อ่ะ เออเอามาทุบให้ละเอียดอ่ะ ใส่เนย ใส่น้ำผึ้งใส่ maple syrup แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเป็น light ๆทำง่ายๆไม่ไม่ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องใส่เนยไม่ต้องอะไรให้มันกินแล้วมันแบบสดชื่นเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย พี่จะบอกสูตรเลยเพราะว่าพี่แจก ก็คือตัว ฟิลาเดลเฟียเนี้ยเราเอาไปตีอันเนี้ยใช้ตัว ใบไม้เนี่ยนะคะก็คือ บีบมะนาวลงไปสองลูกแล้วใส่น้ำตาลไปแปดสิบกรัมเนาะ เสร็จปุ๊บพอตีละเอียดปุ๊บก็ใส่โยเกิร์ตสองถ้วยไปเลยใส่ให้หมดใส่โยเกิร์ตสองถ้วยเสร็จแล้วก็ ใส่วานิลาได้หนึ่งช้อนแล้วก็ใส่ตัววิปปิ้งครีมอะไปหนึ่งร้อยกรัมแล้วเอาวิปปิ้งครีมอีกหนึ่งร้อยกรัมอะ ไปอุ่นร้อนแล้วก็ละลายเจลาตินแล้วก็ลงไปตี แค่นี้เสร็จแล้ว ก็คือทั้งหมดเราจะใช้ตัว วิปปิ้งครีมนะแค่ สองร้อยเท่านั้น เนาะใช้แค่สองร้อยกรัมเท่านั้นแล้วก็นั่นแหละ ตัวหน้าก็คือแล้วแล้วแล้วแต่คนอยากจะโรยผลไม้อะไรอยากจะใช้แยมครีมอะไรยังไงใครชอบกินหวานกินเปรี้ยวอะไรยังไงก็คือแล้วแล้วแต่คุณแล้วแต่คุณนะคะแต่ถ้าพี่ให้พี่แนะนำนะ ก็ส่วนใหญ่คนเขาก็ทำหน้าแบบบลูเบอร์รี่หน้าอะไรเงี้ย อันนี้มันก็คือเมื่อกี้ไอตัวครีมชีสเมื่อกี้มันเป็นก้อนแต่พี่อยากใช้ตัวไม้ไม้ใบไม้เนี่ยกดกดกดบีบี้ช่วยมันนิดหน่อยแล้วก็คือบีบมะนาวสองลูกลงไปแล้วน้ำตาลแปดสิบกรัมแล้วก็เกลือเท่าที่พี่กะเอานะน่าจะเป็น ศูนย์จุดสาม อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเราก็ยกขึ้นแล้วก็ตีมันค่อยๆตีตีเบอร์ต่ำ ตีให้มันแบบเนียนละเอียดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่พี่ก็ระหว่างที่ตีพี่ก็มาเตรียมตัววิปปิ้งครีมเราจะใช้ทั้งหมดสองร้อย ดูที่ดูที่น้ำหนักด้วย แต่บีเกอร์เนี่ยข้อดีมันคือมันค่อนข้างมันค่อนข้างเป๊ะนะบีเกอร์เนี่ยเพราะว่าเราซื้อแบบในในห้างเลยเนี่ย ร้อยเก้าสิบเอาอีกนิดนึงร้อยเก้าสาม ร้อยเก้า สองร้อยเนี่ยดูนะมันเป๊ะไหมเออ นี่มันก็เริ่มแบบเริ่มเนียนขึ้นแล้วใช่ไหมเราก็จริงเราไม่ต้องหยุดก็ได้นะเราตีไปแล้วเราใส่โยเกิร์ตไปก็ได้นะเพราะว่าอันนี้เราทำเราไม่มีมือถือกล้องไงแล้วก็ให้ดูว่าเออ ยูทูบเบอร์บ้านๆก็ไม่มีอุปกรณ์เยอะ มั่วๆเข้าไปแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ตีใหม่ ก็ใส่ไปให้หมดสองถ้วยนั่นแหละจ้ะ อันนี้ไม่ใช่โยเกิร์ตแล้วนะที่พี่เทเนี่ย อันนี้มันเป็นตัววิปปิ้งครีมที่พี่แบ่งมาหนึ่งร้อยกรัมจากเมื่อกี้ที่พี่เทอะลงมาตี ในเนี้ยมันผสมโยเกิร์ตกับตัวครีมชีสไปแล้วพี่ใส่โยเกิร์ตหมดไปแล้วสองถ้วย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใส่ไอตัววิปปิ้งครีมหนึ่งร้อยกรัมนี้เสร็จแล้วพี่จะใส่ วานิลา extract เนาะ แล้วเดี๋ยวก็ใส่ไอตัววิปปิ้งครีมอีกหนึ่งร้อยกรัมอะที่ละลายกับเจลาตินใส่ไมโครเวฟประมาณสักแบบสิบวิก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เสร็จพี่หยิบเจลาตินอันนี้ที่พี่แช่มาแล้วปั๊บปั๊บปั๊บนี่ใส่ลงไปในวิปปิ้งครีมที่พี่ไปเวฟประมาณสามสิบวินาที ไว้ก่อน แล้วก็มาลิงกิงกองมาลิงกิงกอง ให้มันให้มันละลายเห็นไหมหายไปแล้วหายไปทั้งแผ่นแล้วจริงๆมันไม่ได้ร้อนมากนะมันแค่แบบอุ่นๆเองอะ เพราะว่าเจลาตินเราต้องแช่น้ำเย็นนะพี่ลืมบอก เห็นมันละลายพี่ไม่ได้แช่น้ำอุณหภูมิห้องพี่แช่น้ำเย็นโอเคเดี๋ยวเราก็ไปเทรวมกันไปจ้า แม้ดูเนื้อมันเนื้อมันเปลี่ยนไปไหมเนื้อมันเนียนแล้วใช่ไหม เนี่ย ลงไปเลยจ้า ค่อยๆเทค่อยๆเทค่อยๆเท จนกว่ามันจะหมดนะเนาะ นี่ในที่สุดก็เสร็จแล้วแล้วก็แบ่งมาในถ้วยเป็นแบบนี้แล้วเราก็ปิดฝาแช่ตู้เย็นเนาะแล้วถ้าเกิดวันที่เราจะไปถวายคืนก่อนเราก็อาจจะล้างสตรอเบอรี่แล้วก็สับสตรอเบอรี่อะระวางไว้ข้างบนกล่องก็เพิ่มความสดชื่นให้กับโยเกิร์ตเนาะ
มาต่อเลยจากเมื่อวานที่ทำขนมเนาะวันนี้พี่ก็เอาสตรอเบอรี่อะล้างให้เรียบร้อยแล้วสับให้แห้งแล้วพี่ก็หั่นหั่นง่ายๆก็หั่นสี่แล้วก็หั่นสี่อีกก็คือชิ้นหนึ่งหั่น ลูกหนึ่งหั่นหั่นแปดชิ้นนะเนาะครึ่งแล้วก็ครึ่งอีกรอบหนึ่งแล้วพี่ก็จะใส่ น้ำเชื่อมกลิ่นกุหลาบเนี้ยลงไปคลุกเลยแล้วพี่ก็ไม่ต้องตวงเพราะว่า มันมีน้อยอ่ะ มันมีน้อยก็ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตวงแล้วก็มีเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้น โอ้ยตอนนี้หอมมากหอมกุหลาบแบบหอมทั้งกุหลาบทั้งสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยโอ้ คงจะแซ่บหลายเนาะ <laughs> ทำเองแต่ไม่ได้กิน เอาไปถวายถวายให้เป็นภัตตาหารพระดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราก็คลุกกันเลย ผ่านไปหนึ่งวันในตู้เย็นเนาะพี่ก็เปิดมาหอมโยเกิร์ตมากพี่ก็อยากจะถามมันอยู่เหมือนกันว่าเออ Come stai เนาะ Bonjour ça va สบายเจียพี่ก็จะถามอยู่ว่ามันรู้สึกเย็นดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ ชอบไหมจ้าอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวพี่จะตักอย่างเงี้ยก็คือแบบ ไปให้ถ้วยละ หนึ่งช้อนไปเรื่อยๆเพราะว่าพี่อะขี้เกียจมาชั่งน้ำหนักมันปวดหัวอันนี้พี่ไม่ได้ทำขายเนาะ ก็ไม่ต้องไม่ต้องคิดเยอะอุ้ยกลืนน้ำลายง่ายๆเพราะว่า เราไม่ได้ทำขายเพื่อพาณิชย์เราก็ทำไป ยังไงก็ได้แต่ละถ้วยมันจะแบบน้ำหนักมันจะไม่เท่ากันนิดหน่อยได้ไม่ต้องเครียดว่าเราไม่ทำขายถ้าแต่ก่อนอะทำขายโคตรเครียดเลยอะคืออยากให้ทุกชิ้นทุกทุกทุกแบบที่เราตัดอะให้มันเท่ากันที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะไรเงี้ยเนาะถ้าคนขายของก็จะรู้อะเรามีความเป็นแบบราศีตุลอยู่เบาๆก็แบบอยากให้มันแฟร์อะไรเงี้ย แล้วอันเนี้ยเป็นสูตรที่พี่อะไปดัดแปลงใหม่อีกทีพี่ดูอินเทอร์เน็ตแล้วพี่ก็ดัดแปลงใหม่อีกทีนึงไอตัวตัวโยเกิร์ตอะเนาะเพราะว่าโยเกิร์ตข้างนอกอะกินแล้วมันไม่ได้รสชาติแบบ ที่เราอยากกินอะแล้วเราจะทำยังไงอ้าวเราก็ปรับปรุงเองสิ ทำไปทำมาเราก็ได้เป็นสูตรของเราเองแล้วเราก็ approve ก็คือแบบว่าเป็นเมนูขายดีสมัยก่อนที่เปิดร้านพี่ก็แบบนี่คุยอะ ใช่ป่ะเพราะว่าขายดีจนแบบเหนื่อยก็เลยขายทิ้งขายร้านทิ้งแม่งเลย พี่เคยทำเค้กวันหนึ่งอะสิบก้อนอะแล้วก้อนละสามสี่ปอนด์อะเออพี่ทำวันหนึ่งสิบสิบก้อนแล้วพี่ก็เป็นไข้เลยจ้ะแบบแทบจะปิดร้านแบบวันหลังจากนี้คือแบบไม่อยากได้เงินขนาดนั้นอะไรอย่างงี้โอเคเดี๋ยวคือพี่ก็ทยอยอะแบ่งแบ่งแบ่งไปเลยแล้วเสร็จเราจะถ่ายให้ดูทีเดียวจ้า อ่าอันนี้วันซองนะคะ finito ก็เสร็จแล้ว พรุ่งนี้ก็พร้อมไป ถวายพระได้เลยเย้ คือแบบ ไปวัดพรุ่งเนี้ย แต่ไปไม่ทันท่านฉันหรอกก็คือฝากที่วัดแช่ตู้เย็นแล้วให้อีกวันหนึ่งอะ ให้ใครก็ได้ถวายให้หน่อยเพราะว่าพี่ไม่ใช่สายเช้าแล้วก็คือวัดที่ไปมันไกลเดี๋ยวพี่จะทำเทปอีกฟุตหนึ่งก็คือพาไปเที่ยววัดด้วยกันจ้า